สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกท่านครับ ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะฮะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับทุกท่านเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มีสาระ มีเกร็ดความรู้นะครับที่จะมาเล่าสู่ท่านฟังนะครับ แชร์ประสบการณ์นะฮะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับสำหรับท่านที่ ยังไม่รู้ยังไม่ทราบก็จะได้เก็บเกี่ยวเป็นประสบการณ์นะครับ สำหรับท่านที่รู้แล้วก็ ถือว่าส่วนฟังนะครับหรือไม่ก็ปล่อยผ่านก็ได้นะครับ วันนี้ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งจะคุยถึงเรื่อง การ ปล้ำ การนวมนะฮะ ไก่หนุ่มไก่ใหม่นะครับ การปล้ำการนวมไก่หนุ่มไก่ใหม่นะฮะมีความสำคัญมากๆสำหรับการที่จะปั้น ให้ไปเป็นนักกีฬานะฮะ เพื่อสู่สนามจริงนะครับ ยิ่ง การปล้ำการเตะในครั้งแรกนะครับก็ยิ่งจะมีความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในครั้งแรก นะครับดังนั้นก็ต้องควรระวังนะฮะ สิ่งที่ต้องตระหนักนะครับ ในการนวมในการปล้ำนะครับครั้งแรกนะฮะก็คือ ไก่นักกีฬาเรานะครับจะต้อง ไม่เสียเปรียบ คู่ปล้ำคู่นวมนะครับก็คือคู่นวมคู่ปล้ำด้วยเนี่ยนะฮะจะต้องมีสรีระร่างกายที่เท่ากัน นะครับ อย่าให้นักกีฬาของเราเนี่ย เล็กกว่า เบากว่านะครับหรือว่าต่ำกว่าเป็นอันขาดนะครับ เพราะว่าการ เช็คครั้งแรกเนี่ยอาจจะเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ นะ ถ้าหากว่า เล็กกว่าต่ำกว่าคู่นวมนะครับบางครั้งก็จะทำให้เสียเชิงได้นะครับจะทำให้เสียเชิงจะทำให้เกิด ประสบการณ์นะครับที่ เราไม่พึงประสงค์ กับนักกีฬาของเรานะครับ นักกีฬาที่จะนำมานวมนะฮะควรจะมีอายุ ตั้งแต่8 เดือนขึ้นไปนะครับแล้วก็ ปีกออกสุดแล้วนะครับ นะฮะ ปีกออกเต็ม8 เดือนขึ้นไปนะฮะ ปีกออกเต็มแล้ว มีสรีระร่างกายมีสุขภาพที่ สมบูรณ์นะครับนำมาเตะมาเช็ค นะครับย้ำนะครับว่าคู่ปล้ำคู่นวมนะฮะที่จะมาเตะมาเช็คด้วยเนี่ย จะต้องเป็นคู่ปล้ำคู่นวมที่ มีร่างกายเท่ากัน สรุปแล้วก็คือคู่นวมนะหรือว่าไก่นวมนะครับ จะต้อง มีสรีระร่างกาย มีอายุ มี ความเล็กใหญ่นะครับ เรื่องของน้ำหนักเรื่องของความส่วนสูงอะไรต่างๆเนี่ย เท่ากัน กับไก่นักกีฬาของเรานะครับ อย่าให้ไก่นักกีฬาเสียเปรียบนะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หากเสียเปรียบแล้วก็อาจจะ เสียเชิงไปเลย ก็มีก็เป็นได้นะครับ เพราะเคยเจอมาแล้วนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ คู่ที่จะนำมานวมด้วยนะครับ ก็คือไก่นวมนะฮะหรือไก่ดีอะไรก็แล้วแต่ที่จะนำมานวมกับไก่นักกีฬาเราเนี่ย จะต้องเป็นไก่ที่ เป็นไก่ใหม่เหมือนกันนะครับ ไม่เคยผ่านการเตะ มาเหมือนกัน นะครับ หากไปเจอ คู่นวมนะครับที่มีความแข็งแกร่งก็คือผ่านไฟผ่านการเตะผ่านการนวมมาแล้วเนี่ย ก็จะมีความแข็งแกร่งกว่า เมื่อมีความแข็งแกร่งกว่านะครับ อาจจะทำให้ นักกีฬาของเราได้รับการบาดเจ็บ แล้วก็นักกีฬาของเราก็จะโดนคุมโดนเบียด จะฉายแววไม่ออก ในที่สุดก็จะทำให้เสียเชิงไปนะครับ ดังนั้นสำคัญที่สุดก็คือจะต้อง ใหม่เหมือนกัน อ่อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอะไรที่เท่าๆกัน หากเป็นไปได้นะฮะก็ให้ ไก่นวมนะครับ เสียเปรียบสักหน่อย ก็น่าจะดีนะครับ ให้เสียเปรียบสักขีดนึงนะครับ ในเรื่องของน้ำหนัก หรือก็สรีระร่างกายก็อาจจะให้ลดมาสักนิดนึงนะฮะ หรือถ้า ไม่มีจริงๆก็ให้มันเท่ากันยังไงก็แล้วแต่อย่าให้ ไก่นวมนะครับ ได้เปรียบในเรื่องของสรีระร่างกาย เรื่องของอายุเรื่องของ การผ่านการปล้ำมา เป็นอันขาดนะครับในครั้งแรกนะครับ เพราะว่านักกีฬาของเราเนี่ย เป็นไก่หนุ่มไก่ใหม่นี่ยังไม่เคยนะครับ ถ้าไปเจอ ไก่นวมที่ผ่านการนวมมาแล้วนะฮะหลายๆ ครั้งแม้จะฝีมือไม่ดีก็แล้วแต่ นะครับ เราเห็นว่านวมมาตั้งหลายครั้งแล้ว เตะมาตั้งหลายครั้งแล้ว ฝีมือก็ไม่ดีเลยนะครับ ไม่เก่งเลย เอามาเป็นนวมให้ไก่ใหม่เตะ นะครับ ไก่ที่มันเคยผ่านการเตะมาแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะมีความแข็งแกร่งนะครับ ไก่ใหม่เมื่อไปเจออย่างนั้นก็จะ อาจจะทำไก่นวมไม่ได้เลยนะครับ ดีไม่ดีก็จะโดนไก่นวมเตะ นะฮะบาดเจ็บหรือไม่ก็เสียไก่ไปก็มีนะครับ เพราะว่าความที่มันไม่เคยนะฮะความอ่อน ความแข็งมันต่างกันนะครับ ความแข็งแกร่งมันต่างกันดังนั้นก็ต้องระวังนะครับ นะ ควรจะอายุเท่ากันนะครับ น้ำหนักเท่ากัน ส่วนสูงเท่ากัน แล้วก็ ไม่เคยเตะ เหมือนกันมานะครับ แต่ยิ่งร่างกายให้ไก่นวมเสียเปรียบสักหน่อยนะฮะสักนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะฮะให้ไก่นักกีฬาของเรานี่ยิ่งทำได้ ยิ่งจะได้ใจนะครับเขาเคยทำได้เขาเคยฉายแววได้ในไฟแรกในการเตะครั้งแรก ครั้งต่อไปก็จะพยายามทำให้ได้เหมือนครั้งแรกนะครับก็จะเป็นการ ส่งเสริม ในการที่จะ ให้เขาได้มีโอกาส ใจไปได้เต็มที่ นะครับดังนั้นก็นำเรื่องนี้นะฮะมาเล่าสู่ พวกเราได้ฟังกันนะฮะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะเพิ่มเติมนะครับประสบการณ์นะฮะเน้นเลยนะครับ ให้ คู่นวมนะครับ จะต้องเท่ากัน นะครับทั้งเรื่อง ร่างกายเรื่องของน้ำหนักเรื่องของส่วนสูง เรื่องของอายุ เรื่องของการผ่านการนวมมา ต้องระวังนะครับ นะฮะต้องระวัง เพราะถ้าเราผิดพลาด อย่างใดอย่างหนึ่ง เราอาจจะเสียไก่ เสียนักกีฬาตัวโปรดของเราไปเลยก็ได้นะครับ ก็นำประสบการณ์ดีๆมาเล่าสู่พวกเราได้ฟังกันนะครับ ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่งนะฮะ จะนำประสบการณ์ดีๆอย่างนี้มาแชร์ทุกท่านให้ฟังกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดให้กำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่าน ที่การติดตามที่ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะฮะ EP นี้โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ